ได้ใจคนทั้งงานปุ้ย L.กฮ. ประกาศกลางเวทีแบบนี้หลังมีดราม่าลำไยคุยกับแดนเซอร์ในวงเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในวงการลูกทุ่งนะคะเมื่อลำไยไหทองคำค่ะหรือว่านักร้องสาวชื่อดังนะคะมีการออกมาประกาศสถานะโสดหลังจากมีการเลิกรากับปุ้ย L.กฮ. นักร้องนำวงแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็ปิดฉากความรักที่ยาวนานไปถึง9ปีขณะที่หลายเพจดังนะคะต่างพากันปล่อยข่าวลือสุดแซ่บค่ะมีการโยงลำไยนะคะกับแดนเซอร์หนุ่มในวงค่ะว่าเป็นเหตุให้เธอนั้นเนี่ยต้องออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวขณะเดียวกันนะคะอดีตแฟนสาวของแดนเซอร์หนุ่มค่ะก็ถูกพาดพิงนะคะก็ได้มีการออกมาเปิดใจผ่านรายการของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะทำให้กระแสนั้นค่ะร้อนแรงขึ้นไปอีกก่อนที่ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ 4 มีนาคมในงานบวงสรวงพญางำเมืองบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาริมกวานพะเยาตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะคุณปุ้ย L.กฮ. ค่ะได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีหลังจากที่มีการร้องเพลงแรกเสร็จนะคะคุณปุ้ย L.กฮ. เองค่ะก็ได้มีการพูดออกไปว่าอยากให้กับชาวพะเยาได้ทราบว่าเป็นการสละโสดที่พะเยานอกจากนี้นะคะคุณปุ้ยก็ยังได้มีการกล่าวบนเวทีอีกว่าวันนี้ต้องพึ่งพี่น้องทุกๆคนเป็นจำนวนมากในการส่งกำลังใจให้ผมวันนี้ดีใจมากแต่พี่น้องไม่ต้องเศร้าไปกว่าผมนะเพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันผมพูดประโยคสั้นๆว่าน้องลำไยของพี่ๆเขาเป็นคนนิสัยดีเขาเป็นเด็กดีคนนึงจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้ผมอยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าใครๆผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าวพี่ๆเชื่อผมเถอะพี่ๆไม่ต้องกังวลนะอันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัวเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานนะครับเป็นธรรมชาติของชีวิตคนเราไม่มีอะไรที่จะเป็นของเรานะครับสักวันหนึ่งก็จะจากเราไปแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักที่ยืนข้างๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะจากไปเป็นธรรมชาติกันแบบนี้แหละครับอันนี้เป็นความจริงเพียงเท่านี้แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากนะครับพี่ๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนทั้งวงแอลกอฮอล์แล้วก็น้องลำไยนะครับติดตามพวกเราทั้งสองคนไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะที่คุณปุ้ยนั้นกล่าวไว้นะคะจะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ของผมเนี่ยต้องพึ่งพี่น้องทุกๆคนเป็นจำนวนมากในการส่งกำลังใจให้ผมวันนี้อันนี้ดีใจมาก แต่พี่น้องไม่ต้องเศร้าไปกว่าผมนะเพราะว่าผม ไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ผมพูดประโยคสั้นๆว่า น้องลำไยของพี่ๆเขาเป็นคนนิสัยดีเขาเป็นคนดีจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้เชื่อผมอันนี้เชื่อผมได้เลย เชื่อผมนะฮะ ผมอยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดีดีกว่าใครๆผมรู้ทุกอย่างดีกว่าเพจข่าวผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าวพี่ๆเชื่อผมเถอะ เชื่อผมได้เลยนะครับ เขาเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่งและดีมากๆคุณจะไม่มีอะไรทำลายเขาได้นะครับพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆไปเราไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัวเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานนะฮะเป็นธรรมชาติของชีวิตของคนเรา ไม่มีอะไรที่เป็นของเรานะครับสักวันหนึ่งก็จะจากเราไปแม้กระทั่ง ญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักที่ยืนข้างๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะไปเป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละครับอันนี้เป็นความจริงในเพียงเท่านี้ แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากนะครับพี่ๆจริงๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน ทั้งแอลกอฮอล์และก็น้องลำไยนะครับติดตามพวกเราทั้งสองคนไปเรื่อยๆนะขอบคุณมากๆนะครับวันนี้พวกเราวงแอลกอฮอล์ครับพวกเรามาจากบริษัท TMG Record ครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็บริษัทจูเนียร์อีเวนต์นะครับเฮียชูนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายนะครับที่มาดูแล
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ก็สนั่นค่ะว่าเริ่มสงสารลำไยละที่ปล่อยผู้ชายคนนี้หลุดมือไปทบทวนใหม่เถอะในขณะที่เขายังเดินออกไปไม่ไกลชีวิตคุณอาจจะไม่หวือหวาแต่ชีวิตคุณจะปลอดภัยและมั่นคงแน่นอนเธอทำของมีค่าหลุดมือในวันที่ใครๆมองเธอในแง่ลบแต่ผู้ชายคนนี้ก็คือนางฟ้าของเขายังปกป้องแม้ใจเขาจะเจ็บวินาทีสุดท้ายปุ้ยก็ยังออกมาปกป้องแมนโคตรๆปุ้ยพูดทำเราน้ำตาไหลผู้ชายแบบนี้ผลิตมาน้อยมากและอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคุณปุ้ย L.กฮ. นั้นค่ะก็ยังได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอด้วยนะคะหลังจากดราม่าของลำไยตนเองแล้วก็หนุ่มแดนเซอร์นั้นยังไม่จบค่ะกับแคปชั่นนะคะที่มีการระบุข้อความว่าฟังคลิปให้จบนะครับแล้วจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำผิดต่อกันครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและน้อมรับทุกคำตำหนิครับผมซึ่งในคลิปนั้นนะคะมีใจความค่ะที่ได้พูดเล่าถึงลำไยไหทองคำและก็น้องผู้ชายที่ปุ้ยนะคะบอกว่าไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับกับใจความที่คุณปุ้ยค่ะนั้นได้ยอมรับว่าเป็นปัญหาที่มาจากตัวเองซึ่งคุณปุ้ยนะคะมีการอัดคลิปอธิบายปัญหาค่ะระหว่างตนเองกับลำไยอีกครั้งว่าไม่ได้เกิดจากมือที่3แต่ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองโดยเฉพาะเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ชอบเข้าสังคมและการหมกมุ่นกับการเล่นสนุกเกอร์มากเกินไปทำให้ลำไยเนี่ยรู้สึกอึดอัดและก็พยายามให้เขาเนี่ยปรับตัวแต่เขาเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงต่อมาเนี่ยปุ้ยเนี่ยก็ตัดสินใจแยกตัวไปอยู่บ้านที่ภาคใต้เพื่อให้ทั้งสองคนได้มีเวลาทบทวนความสัมพันธ์โดยไม่ได้บอกแม่แดงหรือว่าคุณแม่ของลำไยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งสองคนเนี่ยตกลงกันว่าต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่ให้บอกกันซึ่งลำไยเนี่ยก็เริ่มมีคนคุยใหม่และปุ้ยเนี่ยไม่ได้ติดใจแต่เมื่อเกิดปัญหากับความสัมพันธ์ใหม่ของลำไยปุ้ยก็ให้คำแนะนำและพูดคุยมากขึ้นและโดยรวมเนี่ยปุ้ยก็ยอมรับว่าปัญหาหลักเนี่ยมาจากตัวเขาและก็ขอบคุณทุกกำลังใจและพร้อมน้อมรับทุกคำตำหนิซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวที่คุณปุ้ยพูดเอาไว้นะคะจะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
จนวันหนึ่งน้องใหญ่ก็มาพูดจริงจังว่าเขาจะคุยกับเนี่ย แต่ตอนนั้น ผมก็มองว่าเป็นการคุยแบบ นะเด็กๆคุยกันไม่มีปัญหาอะไรก็คุยกันไป ครับพอผ่านมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับน้องใหญ่ก็ เริ่มโทรมาปรึกษาคุยปรึกษาบ่อยขึ้นว่าพี่เนี่ย พี่คิดว่ายังไงเหรอผมก็โอเคก็ลองคุยกันไปก่อน ก็ลองคุยกันไปไม่เป็นไรหรอกผมก็บอกแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้ระวังหน่อยว่าเขาเข้ามาแบบไหนให้ดูดีๆเพราะว่าไม่รู้เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรจากเรานะก็ค่อยๆดูกันไปก็บอกน้องใหญ่ไปแบบนี้ จนเขาก็คุยกันผ่านไป ผมก็สังเกตมาตลอดก็ติดตามเขามาตลอดนะเพราะยังหวังดีต่อกัน ยังเป็นห่วงเป็นใยต่อกัน ก็จนผ่านไป น้องใหญ่มีปัญหาก็มาปรึกษาผม ว่าพี่เนี่ยอยู่ๆแฟนของน้องผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขา เลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วเพราะว่าตอนก่อนที่น้องใหญ่จะไปคบกับน้องเนี่ยน้องใหญ่ก็บอกหมดว่าผู้ชายพูดมาแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมก็ผมก็ได้รับรู้มา น้องใหญ่ก็บอก หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาโผล่มาแบบนี้ผมก็บอกงั้นอ้ายโดนหลอกแล้ว ผมพูดแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องผู้ชายนะครับหรือว่าใครแต่ความรู้สึกผมเพราะว่าพฤติการมันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า น้องใหญ่น่าจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ ก็ไม่อะไรครับก็ ปรึกษากันไปน้องใหญ่ก็เครียดช่วงนั้นเครียดมากก็ปรึกษากันบ่อยขึ้นคุยกันบ่อยขึ้น เครียดทีนี้ก็ น้องใหญ่ก็บอกว่าพี่ เขาเรียกเงินหนู10 ล้าน ผมตกใจผมบอกแล้วบริษัทรู้ยัง หนูคุยกับบริษัทแล้วผมบอกโอ้โห ทำไมเรียกทั้ง10 ล้าน อันนี้มันแปลกๆนะผมบอกอันนี้มันแปลกๆมันผิดปกตินะไอ้นะ เขา ตกใจทำอะไรไม่ถูก ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวปุ้ยคุยกับบริษัทลองดูผมก็โทรคุยกับบริษัทของน้องลำไย ก็ปรึกษากันว่า ลองนัดมาคุยดูไหมเพราะว่า ทั้งผมทั้งทางบริษัททั้งลำไยก็ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่รักน้องลำไยหรือคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอข้อมูลจริงไม่จริงมายังไงแต่ถ้ามีปัญหาคือ เราเป็นคนสาธารณะ เราก็ต้องโดนตำหนิติเตียนอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันจบ ก็บริษัทกับน้องใหญ่ก็นัดคุยกับน้องผู้หญิง แต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์นะครับเพราะนั้นผมยังอยู่ที่ใต้อยู่ ตกลงกันจ่ายเงิน2 ล้านมีการเซ็นรับเงินเรียบร้อย นะครับมีสัญญาการเซ็นรับเงิน2 ล้านบาทน้องผู้หญิงเป็นคนรับเงินนะครับ รับเงินไปก็คิดว่าทุกอย่างจะจบ รับปากกันว่า ทุกอย่างจะจบหมดทุกอย่าง ทีนี้ น้องใหญ่ก็ ไม่ได้คุยต่อกับน้องผู้ชาย เพราะว่าคือไม่น้องผู้ชายเขาไม่อยากคุยแล้วเขากลัวเขาอะไรเป็นเขารู้แล้วทีนี้เขารู้แล้วว่ามัน ไม่ใช่ละ ทีนี้ผม เขาก็จะให้ทางบริษัทเนี่ยก็จะให้น้องผู้ชายในจุดผมบอกให้หยุดไม่ได้ ต้องหักตังค์เขาด้วยให้เขาทำงานไปต้องให้เขาได้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้ทำด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชาย ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เขารับผิดชอบให้เขาได้ทำงานไปได้รับผิดชอบไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับไม่มีเยื่อมีใยอะไรต่อกันผมก็โอเคทีนี้ผมก็ย้ายกลับมาอยู่ปทุมเหมือนเดิมนะครับ กลับมาอยู่ปทุมก็ปรับความเข้าใจกัน
และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ เรื่องราวดราม่านี้นะคะ จะมีใครเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ ทั้งนี้นะคะ หากมีความอัปเดตอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของคุณปุ้ย L.กฮ. คุณลำไยหรือว่าบอสเอลหวานนะคะ Thainews ไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews ค่ะ